มุมกว้างกว่า
แล้ว
สวัสดีครับพี่น้องเอฟซี มื้อนี้เฮาสิมาเล่นกีฬาครับพี่น้อง พอดีมีโอกาสได้มาบ้าน เอาเด้อ
1-0
สร้างคนหากินน้ำฝน
ไป ลง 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 ลง
สอง
ไปที่ไหนเนาะ
ไปศูนย์
อ้าว รอด บ่รอด เช็ดเน็ต
รอด
รอด เช็ดกรรมการ
มันไม่เช็ดเน็ตแล้วนะ
2-1
ออก
3-1
อันมันบุหรี่บ่ รอดได้บ่หั่น
บ่
รอด
รอด
3-2
มาสุดเลย
สูสี สูสี
สูสีบ่
สูสีดูดี
นี่ นี่
ออก
4-2
ไม่แม่นอยู่บ่
เหลือลูกเดียว
เฮ้ย 4
4-3
4-3
นี่แซ่บของแย่น เอา
เดี๋ยวก็เมื่อยอัน
อู้
4 เท่า
4 เท่า
4 เท่า เหลือ 1 คะแนน
ออก
อีพ่อออก
ได้บ่
ได้อยู่
ครับนักกีฬาเฮา
เฮ้ย
แอดไปยัง
เป็นแชมป์
ได้ฮะ
ธนุเดชเป็นคนเสิร์ฟครับ สุรเดช เอา ออกแล้วบ่ เอาออกไว้เนี่ย
0-0
แอดไปไผ อุปละ
นี่คือออกแบบนะครับ เอาไป
อัน
มันต้องถ่ายมุมนี้วะ
เอาแมม
ว้าย เป็นไง
อุ๊ย
2-0
เล่นแม่ ปานไรยุ่งเว้ย
2-1
มารอดบ่
รอด เห็นเลย
อีโกงนะ มือเล่นกีฬาครับพี่น้อง กับลูก
เฮ้ย
สองเท่า
มาดูคือจำลายสมัยเด้อวะ
สองเท่าแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
เฮ้ย
สองเท่าเหรอ
3-2 3-2 แล้ว
ออมแอมได้
สาม
แม่ผมบอกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ออกก่อน
โอ้ย
สามเท่า สูสีมากเลยครับ
เฮ้ย สี่
นี่นักกีฬาเขาครับพี่น้อง
เอาแบบเลยสี่ อันเลย อันสอง
หน้าบ้านครับ บรรยากาศหน้าบ้าน
อ้าว
เด็กลูกเดียว แอมเด็กลูกเดียว สู้ๆ
ให้มันได้ตัว
เฮ้ย เดี๋ยว
ไปไม่ซ้ำ
ว่าไง
มีกติกา
เริ่ม
เริ่ม
เท่าไหร่ เท่าไหร่ สี่เท่าไหร่
สี่
4-3
5-2 5-3 มาหั่นน่ะ
5-3
โอ้ย คือกวน ครับ
เออ ถ้า
หอม อย่าเฮ็ดเล่น หอม อย่าเฮ็ดเล่น
1-0 1-0 ฮะ ตอนนี้เสกสรรย่างเข้าเลข 4 แล้ว ออกครับผม
หากินแล้วเสร็จนะ
ออก
เฮ้ย ลงเรียนสาม 2-1 2-1
ได้ปะ
เอาลูกหยอดบอกมาท่านเนี่ย
จะแกงห่อเนี่ย
เฮ้ย เอ้ย ไป เอ้ย สอง อันยังก่อน เลขสอง อันสองเทีย
2-2
เอ้ย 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 เอ้ย
3-2
ว่าอันนี้ให้โอกาสนะ
ให้โอกาส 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 เดี๋ยวมันน่าเกลียดนะ
น่าเกลียดโพดว่ามีต่อ
อย่าเอ่ยดื้อ อย่าเอ่ยชื่อ
ต่อบัตรมันสู้หนุนดอก
นี่ เอาไปเฮาเหรียญโดดเฮา โดดเฮา นี่ เอาไปเอาโดดเฮา โดดเฮา
เฮ้ย 3-2 พลาดเองอะ พลาดเอง พลาดเองว่านะ
เอามาห้ามไปที่บ้านครับ
เรียบร้อย 4-2 อีกลูกเดียวครับ เสกสรรจะชนะ อีกลูกเดียวเสกสรรนะฮะ วรรณภาน่าจะเหนื่อยแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เขาได้เป็นแชมป์
เสกสรรอะไรนะ
เสกสรรแสงจันทร์ตอนนี้ โอ้ย ออกเสกสรร 3-4 อัน 4-3 แล้วครับ จังหวะนี้ครับ
บ่ปลาบ้านน้อง
บ่ปลา
บ่ปลาบ้านน้องตอนนี้ ระวังนะครับ มือกล้องหลุดนะ
<laughs>
เฮ้ย 4-4 4-4
ตัดสินแล้ว
ลูกเดียว
ลูกเดียวครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย
คนดังลูกเดียวครับ ดิววะนี่ ดิววะ ดิวสองลูกนะ
ดิวสอง
ดิวสอง ดิวสอง
เมื่อยหัว
เฮ้ย บอ ผู้อื่นบ่ได้เล่นดอกกัน ดิวสอง
ตัวต่อตัวเลย
เออ
ออม จะเฮ็ดเล่น
เอาลูกนี้บ่าวปลาตีมา พรภาตีไป บ่าวปลาตี พรภาตี บ่าวปลา โอ้ย ปากเศร้าเมียมเนี่ย เสกสรร
เบา
เมียมปากอย่างเดียวนะเสกสรรนี่ เฮ้ย พรภาจะเป็นฝ่ายชนะ น้ำส้มนี่อยู่หันแล้วเนาะ
เปิดจ้า
ต่อไปครับ สุรเดชกับพรภา พรภาแชมป์เก่าสองสมัยแล้ว หรือคุณจะเลือกเบอร์ 2 เบอร์ 2
เอาครับ วันนี้สุรเดชกับพรภาครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
1-0
อีหยังวะ
สุรเดชนำพรภา
ดีกรีแชมป์อะ โคตรแย่
เป็นแชมป์ละ อันนี้เด้
โอ้ ดีกรีแชมป์แม่
อันนี้บ่แม่น ดึงดูไปตั้งหลัง บุตรีบ่ถือ
เอาไหม
แก้ว
เอาไหม
แก้ว
นี่
เฮ้ย
ออก
1-1 ครับ 1 เท่าครับ ตอนนี้สุรเดชเสิร์ฟมาลูกนี้พรภาเหนือหน้าสุด เฮ้ย
ดังปัง
ตีโดนเหล็กนะฮะ จังหวะนี้
ต้องอยู่มุมนี้นี่ชัดแจ๋วเลยนี่
โอ้โห พรภายังสู้ สุรเดชก็สู้ พรภา แต่รู้สึกว่าเขาจะตีอยู่ตรงกลางตลอดครับ เขาไม่ไปซ้ายไปขวาเลยฮะ
คือว่าตี
โทษ โทษครับ
โทษ โทษ โทษ
2-1 ฮะ ตอนนี้
มันลุยเหรอ
แชมป์กำลังนำอยู่ฮะ แชมป์
เอาแบบได้สองสมัยครับ สุรเดชจะซิ่งได้ไหม สุรเดชจะซิ่งได้ไหม สุรเดช โอ้โห
สางทอง สางทอง สองเท่า
สองเท่า สองเท่า
เสาทองสนอก
เสาทอง
สางทองมาเลยไหม รอด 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 รอด
พี่อาร์บอก
รอด รอด
3-2 มาเล่นแบดนั่งกันแล้วเนอะ โอ้ย 4-2
เอาไปอำไอโอได้
แปรไปหนา
สี่แล้วนะ
โอ้
เอาไหม เอาไหม
พลิกลงไป
ไอ้ไปตื่นเต้นมาแล้ว
เอา
4-3
สุรเดช สุรเดช สุรเดชลวนแล้วครับ สุรเดชลวนแล้ว
แมน 4-3 ครับ
แมน แมน
สุรเดชลูกนี้
สุรเดชลวนแล้วครับ โอ้โห วรภา โอ้โห แชมป์สองสมัยครับ
มีแต่เฮีย
ว่าไปบ้านเฮ็ดกับเขา
เออ ประเทศโลกมันยังเฮ็ด
ตอนนี้สนามก็ทำข้าวด้วย
ตอนนี้คู่ต่อไปครับ ธนุเดชกับสุรเดชครับ เอาเลย เอา สู้ไหม สู้ไหม
ต้องตีก่อน ต้องตีก่อน
เอาจับมือหน่อย จับมือหน่อย โอเค เออ เอาอย่างลุง
สวัสดีครับ
เอาแววน้ำแข็งครับ น้ำแข็งกับเครื่องเทศ น้ำแข็ง 5 บาท เครื่องเทศหนึ่งห่อ
ลูกนี้บอมนะครับ
บอแล้วเนาะ กระแทกแล้วเนาะ 1-0 ผู้ใดเสิร์ฟว่าหันนี่ เอาใหม่นะ
เอาเดี๋ยวออกไหมเนาะ
เดาได้ยิน
เฮ้ย เฮ้ย
เดาห้องเนาะ
1-0 ออก ออกครับ ออก
ไอโอได้หนึ่ง
แม่น
เออ 1-0 2-0 3-0 ออกเลยนะ
เฮ้ย เป็นบ้า ผมบ่ได้เล่น 30
เกมหาเนาะ
บ่ได้เล่น 30 41 52 ออกไหม
เกมหา 30 ออก
หาก้อนเหรอเนาะ
ถามลุงเบิ่ง
บ่แม่น เอาอันนี้กติกาบ้านหนอง
กติกาบ้านหนองวะ
แม่น
เออ 30 ออก 41 ออก เออ 52 ออกเลย เร็วดี
เท่าไหร่บาทอะ
2-1
2-1 นี่คือการแข่งขันกีฬาแบดมินตันระหว่างธนุเดชกับสุรเดชนะครับ
ออก
60
เฮ้ย ลงเสร็จพอดีเลย
จำได้ใช่ไหม
ตอนไหนล่ะ
ไอ้
32
32 32
32
32 จังได๋ ว่าหามัน 2-1
3-1 ตัว
3-1 ตัว เออ
เฮ้ย
3-2
นี่จะแม่น
นี่จะแม่น 3-2 นี่ ว่าหาไม่ขี้เดาอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ 3-3
สามท่า
สามท่า สามท่า
เอ้ย เอ้ย
4-3 ครับ โอ้โห เหลือลูกเดียว โอ้ ลูกเดียว ลูกเดียวได้อยู่ ลูกเดียวครับ โอ้โห ธนุเดช ตกเส้นพอดี
สี่เท่าอ่ะ
ขี่
ก็สี่เท่าตัว
ตกเส้นน่ะ
ตกเส้นได้เลยนี่แหม ห้อยแหม
ใส่
เนี่ย โลกนี้ว่าน่ะ
อ๋อ อนุโลมเอา
เออ กรรมการบ่เบิ่งดูดน้ำเฉยว่ะ
ตัวสี่เท่า อีกลูกเดียว อีกลูกเดียว อีกลูกเดียวเร็วๆ
เฮ้ย หลอดฟอง
ระวังรถนะครับ
แล้วถ้าแอนจิเป็นกรรมการ นั่งดูดน้ำซื่อๆ น่ะ 1-0
ยัง ส่งใครบอก นี่
เฮ้ย ออก ออก 1-0
ไปเลย
ไอโอตัว มันออก
ไปกินแล้วเสร็จ
เฮ้ย หยอด 2-0
บ่ได้ มันลงมานี่
เดามาลงนี้ อันเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาอันมาเนี่ย
เดี๋ยว
แค่เลยเนาะ
ครับ ครับ ไปเลยนะ
เอ้า
อันหากินเสร็จโอ้
ไปขับรถพ่วงไป
สวัสดีครับ
อะไรจ้า นี่ เบิดบ้าน จัก ไม่นับ
2-0 เนาะ
2-0 เออ
โอ้ ดิ เยี่ยมหลายเด้อ เอา เยี่ยมหลายเด้อ พอเบามือแล้ว
เบิ่งท่าตีเพิ่นก็ฮู้ตัว เท่าไหร่
2-3
2-3 เออ ไปจังได๋ก็เท่านั้นแหละ
เยี่ยมหลายเนี่ย เพื่อจะตีแห้งหน่อยๆ นึง
เอ้า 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 อู้ ออก ไอโอได้ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่พ่อ เท่าไหร่ สามเท่า
สามเท่าฮะ สามเท่าเหรอบอก เฮ้ย
ไม่รับครับ
ไม่รับ 3 4-3
4-3
สุดท้ายวะ
สุดท้ายแล้ว เสียเลยเนี่ย
ผู้ใดได้สามเลยสี่วะ
ไปกันแล้ว เอา
อู้ 4-4 4 เท่า
ไอโอเล่นยังวะ
ขี้ น่าเล่นดีๆ บ่เล่นเลย เล่นขี้ เตรียมแท้เลยนี่
ไปยืนไกลๆ เป็นหยัง ช่องอีพ่อนี่ต้องรับผิดชอบ
ห้าววัดกี่ห้าว ไม่ค่อยเตรียมหลายบ่โอ้ กิน กิน
นี่ ไผได้
4-5 เฮ้ย นี่บอดีครับ
อันนี้จ้า
ยังบอกคือกินเสียงเร็ว
พ่อ
ได้แชมป์เด้
ทำไมอะ มีคนเปิดแต่มีคนตามเหรอ
ทำไม
สวัสดีไหม
เอา
เอาก็
พี่
พ่อได้แชมป์
ไม่อย่างเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันยืนมาให้
พอแล้ว พอแล้ว มันเยอะแล้ว
เออ
แม่บ้านสนใจบ่เนี่ย
เอามาร์กงู
โอ้ย จองคิว จองคิว พี่น้อง คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ โอ้ย ผมยาว เล่นกีฬากับลูกกับเต้าไปใส่พี่น้อง หน้าดำหน้าแดงเบิด
3-2
ฝากกดติดตามช่องบ่าวปลาบ้านน้อยด้วยพี่น้อง คลิปหน้าอาจจะมาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย